แฟนคลับหลบแป๊บนึงนะคะ ขอให้ขออนุญาตให้สื่อมวลชน
พี่ต่อพี่เจี๊ยบครับ มองกล้องนี้หน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวทริปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน
ใช่
สนุกกัน
สนุกกันแน่นอน
แน่นอนเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากกันแบบทุกเม็ดเลย
แน่นอนแน่นอน แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่มีแค่ผม
อืมใช่
ยังมีอีกหนึ่ง
ถูกต้องเลย
คนเท่านั้น
guest คนพิเศษของเรา
อยู่มุมนู้นตอนนั้นโดนมุมอยู่
แฟนคลับแน่นมากเลยนะครับคนจริงแฟนคลับพี่เต๋านี่โอ้โหข้างหลังนี่ของพี่เต๋าหมดเลยนะ
ก็มาส่งครับวันนี้มาส่ง เขาบอกว่าฝากขอลายเซ็นอ่าน้องเต้นให้หน่อยนะ
อ๋อน้องเต้น เอ็น ซี ที
ขอ
เดี๋ยว
ขอคนนู้นคนนี้ไม่ขอเต๋าหรอก
เฮ้ยเขาขอคุณแล้วไงเขาได้ของคุณแล้วไงแต่ว่า เอ็น ซี ที เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการไปสัมภาษณ์กันด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
exclusive มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวกระซิบให้เลยนะครับว่าทริปนี้เนี่ยพี่เต๋าจะได้แบบมีทำอะไรแบบเจ๋งๆแล้วแบบทุกคนต้องอิจฉาแน่นอนอ่ะ
โอเคผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าจะเป็นอะไรกันนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็มาติดตามกันแล้วกันได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับมูนพี่ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปนอนได้แล้วอิ่ม อ่ะ
ไม่มี ยะหยาคนเดียวเลยไม่มีคนอื่น
ลูกนี้หยาทั้งนั้นแหละ
ที่ทำทั้งหมดมีแต่ลูกยะหยาคนเดียว ก็ถึงกี่โมงอ่ะ
แต่พรุ่งนี้ใครเรียนธรรมศาสตร์บ้างเนี่ย คณะอะไร เอาจบแล้วเหรอ
พี่เอ๋พี่เอ๋เรียนพี่เอ๋เรียนพี่เรียนแต่จบมานานแล้วรุ่นไหนรุ่นไหน
แล้วต่อต่อไปสอบสัมภาษณ์พรุ่งนี้
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
ชอบถ่ายแบบไม่เห็นหน้า
ชอบชอบแบบนี้หรอหรอหรอมันเท่ไง
อย่าอย่าเดี๋ยวปิด
เออเดี๋ยวปิดตลอด
แต่ที่นู่นร้อนนะไม่ต้องปิดนะเต๋า
ปิดอยู่แล้ว
เออที่นู่นร้อน
หล่อเลยอ่ะหล่อมากเลยอ่ะ อัปป้า อัปป้าหล่อมาก
ไป
ไป
แต่อย่าลืมนะเต้น
เต้นนะใครนะ
ยงไปนะแทยง
ใครอีกนะ
กระดาษ
น้องมาร์ค
ส่งโปรไฟล์มา
เต้นเต้นเดี๋ยวเจอกันในทวิต
ปลอดภัย
ซื้อหนมมาฝากนะ
ไปขับรถกลับบ้านดีๆครับทุกคน
เอา
ครับสวัสดีครับ
โซจูกระป๋องนะเต๋า
ฮะ
โซจูกระป๋อง
ไม่อร่อย
กินจีกินดูดิ หน้าตา ถอดแมส
ใช่ครับ
ถอดแมสนะครับ เราคิดว่าโจรใต้ ไม่หมายว่า
เอาไปเก็บดิ
บ๊ายบาย